วันนี้ main ใคร
เอาต้องอีกเหรอ ตูนเอรี่แบ็คโคบ้าอยู่แล้ว Candy Girl Candy ไหลเออ
วันนี้ main ใครคะ
หมายถึงอะไรเอ่ย
หมายถึงทีมหมายถึงทีม
ทีมอะไรเอ่ย
ไปเรียนกับกระเทยมาใหม่ เกสมาแบบทีมไหน
Main พี่เอิร์ก
เมนวัดค่ะ เป็นทีมตัวเองก่อนได้ปะนี่วิ่งมาจากอีกงานหนึ่งอ่ะ แล้วคือแบบเชิญมางานนี้ปุ๊บก็เลยต้องมาแล้วคือตอนเนี้ย เสียงอ่ะคือแบบ ต้องการทุกคนมาดูแล ใครอยากอยู่ทีมแบบเมนเจนนี่บ้าง มาได้เลยเมนวัดสารา3มาได้เลย จริงๆอ่ะอยากจะเชียร์นางมิกเนาะแต่ว่านาง มันดูไม่ท้าทายอ่ะ เราดูเอแคร์ดีกว่า เพราะเอแคร์เราชอบ พลังความ plus size
main ใครวันนี้ main ใคร
วันนี้ต้องเป็นพรฟ้าอยู่แล้ว เพราะพรฟ้านะคะครบเครื่องเลยไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพสตูดิโอนะคะคุณอยากจะมีการ
ฉีดยา
train การอะไรนะคะ ทุกอย่างจบที่ P Studio เลยค่ะ
น่ารักอ่ะ
วันนี้เป็นคอนเสิร์ต Auto-Tune นะคะ ซึ่งทุกคนก็อัดเสียงแล้วก็แปลงเสียงมาเรียบร้อยแล้ว อยู่ทีมคุณเอรี่ค่ะ
มีทีมไหนเลย เขาให้กูทำขึ้นตรงไหนยังไม่รู้เลย
วันนี้ main ใครคะ
ครับเมนพี่มิกครับ
อันนี้คือเขินกระเทยหรือเขินนี่
บ้านเอิร์กชลิสาเพราะว่าย้ายมาอยู่หมู่บ้านเกียรติหนูด้วยกันแล้ว
วันนี้ main เอลี่ เชียร์นัทนิสาอยู่แล้วค่ะ
เมนแมสเตอร์นิสาอยู่แล้วครับแบดมิกซี่อยู่แล้ว
สาวเอแคร์
เฉลิมศรีกับเอลี่แบคคอปา
เป็นมาเดี่ยวค่ะ ขึ้นโชว์ไหม
ขึ้นสิคะโชว์ของพี่ตุลเอริโชว์สุดท้าย